สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้กันนะครับ แม็กก็อยากจะขอชวนทุกคนมาคุยกันก่อนนะครับว่าไอ้ที่แม็กแชร์ลงในเพจเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือว่าเป็นคลิปสอนฟรี ซึ่งตอนนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะครับ มันมีที่มาที่ไปยังไงไอ้ความรู้ไอ้การตกผลึกตรงนี้นะครับ มันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตายังไงนะครับเผื่อใครที่อยากฟังนะครับ มาฟังสั้นๆกันนะครับ story ของแม็กเนาะก็จะบอกว่าคลิปของไมเคิลครับเขามีทั้งหมดเนี่ย300 กว่าคลิปนะครับ ตัวแม็กอะเรียนจากไมเคิลมาใน YouTube นี่แหละนะครับ 730 กว่าวันนะครับ ไม่มีวันไหนเลยที่แม็กไม่เปิดฟังไมเคิลนะครับ แล้วก็มีทั้งการ forward test แล้วก็ back test เชื่อไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 สมัยที่เขากำลังทำคลิปนะ เขาจะ active มาก ๆ ใน Twitter นะครับ แล้วเขาก็จะบอกลูกศิษย์แค่ว่าดูนะ เนี่ยฉันอะเห็นเลเวลนี้ วันนี้เจอกันที่ 172489 นะครับ แล้วเชื่อไหมเขาพูดแค่นั้นเลย เขาพูดแค่นั้นเลยนะครับ แล้วแม็กต้องใช้เวลาอีกเยอะมากๆ ทั้งวันอะเอาเครื่องมือของไมเคิลเนี่ยที่เขาสอนใน YouTube นะครับ มาตกผลึกดูให้ได้ว่าทำไมเขาถึงมองทิศนั้นทำอย่างนั้นอยู่เป็นปีนะครับ แล้วนี่แหละก็คือสิ่งที่แม็กตกผลึกมาได้ ระบบต่างๆ ที่แม็กเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามเหมือนกันนะว่า แล้วทำไมแม็กถึงเทรดแต่ NQ นะครับ มาดูกันดีกว่า ถ้าเราดูในช่องของไมเคิลเนี่ยนะครับ สังเกตไหมครับว่าเขาเทรดอะไรเป็นหลักนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะบอกว่าเมื่อปี 2 ปีก่อนมีเทรด S&P สลับบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ทุกคนดูอะไรครับ NQ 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 นะครับ เป็น NQ หมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้แม็กเชื่อว่าทุกคนน่าจะเริ่มเห็นความน่ารักของ NQ แล้วนะครับว่า คือมันตรงกับศาสตร์ของเขาจริงๆ แล้ว win rate เนี่ยสูงที่สุด แม็กก็เลยพูดกับลูกศิษย์ตลอดเลยว่าแบบหลายๆคนนะครับเขาชอบเทรดทองกันมาเนาะเนี่ยการที่ไมเคิลเป็นเจ้าของวิชาเนี่ยแต่เขาเทรดแต่ NQ ไงนะครับแล้วตัวแม็กก็เห็นแล้วว่า NQ เนี่ยมันมีพฤติกรรมที่น่ารักจริงๆ แม็กก็เลยพาเทรดแต่ NQ นี่แหละนะครับหรือ NASDAQ ส่วนใครที่เอา ICT ไปเทรดทองนะครับอันนี้แม็กก็ถามว่ามันเทรดได้ไหมไมเคิลก็บอกว่าเทรดได้ แต่ว่า win rate เนี่ยต่ำกว่า Index แน่นอนนะครับต่ำกว่า NQ และ S&P แน่นอน อันนี้ก็ฝากไว้ให้ทุกคนพิจารณานะครับ เพราะว่าเจ้าของวิชาเขายังไม่เทรดทองเลยทำไมเราถึงจะดึงดันไปเทรดคู่ที่มีการ manipulate สูงที่สุดแบบนั้นกันนะครับเนาะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยแม็กก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอไป 99 แชร์ ได้มา 102 แชร์นะครับ ภายใน 2 วันแม็กก็happy มากๆนะครับ และแม็กจะมาทำตามสัญญาเลยว่าเอ้ยไอ้ Fast Entry จริงๆ มันคือการทวนนะแม็กแชร์ไปแล้วประมาณคลิปที่ 2 ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกทีดีกว่าว่า Fast Entry ของแม็กเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้ว Advanced Order Management เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งวันนี้ครับก่อนอื่นเลยแม็กขอให้ดูก่อนว่า ในห้องเทรดของ แม็ก เนี่ยใน MTS ของ แม็ค เนี่ยนะครับ แม็ค มีการแชร์ setup อะไรยังไงบ้างนะครับ ประมาณทุ่ม50 หรือถ้าเกิดเป็นเวลาของอเมริกาเนี่ยมันคือประมาณ9โมงเช้านะครับ แม็คมาแชร์ภาพก่อนแล้วนะครับ ว่าแม็คเห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พี่เฉาน้องเฟยนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ เจ้าประจำของพวกเรานะครับ แล้วก็จะมีเดี๋ยวจะมีที่คุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างในเพจนะครับ ก็แม็คก็จะมาแชร์แผนปุ๊บ แล้วแม็คก็จะอธิบายเลยครับ แม็คบอกแล้วนะว่าไมเคิลเนี่ยเขาบอกแค่บรรทัดเดียวนะครับเขาไม่ได้บอกเป็น step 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 แต่สิ่งที่แม็คทำทุกวันทุกวันนะครับ คือบอกเลยครับว่าแม็คเห็นอะไร แม็คคิดว่ามันจะไปยังไง วันนี้ต้องเห็นอะไรยังไงนะครับ แล้ววันอื่นๆเนี่ยนะครับ เช่นวันศุกร์เนี่ย TP กันกระจายนะครับ แม็คจะบอกเลยว่าแม็คพากเลยนะว่า ต้องผ่านตรงนี้เท่านั้น ต้องปิดเหนือตรงนี้เท่านั้น แม็คพากแบบพากฟุตบอลเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยแม็คยกตัวอย่างให้ดูก่อนว่า ของวันพุธเนี่ยที่เราจะเรียนกันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ พอมาถึงเนี่ยมีการรอเสร็จปุ๊บ มีการเข้าออเดอร์ปุ๊บอ่ะก็มีลูกศิษย์ที่ได้ออเดอร์กันนะครับ แล้วทีเนี้ยแม็กก็จะมีการแชร์ของตัวแม็กเองด้วยว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับแม็กมองยังไง สุดท้ายทำไมแม็กออกเพราะอะไรนะครับ ทุกอย่างต้องเป็นเหตุเป็นผลเป็น step ทั้งหมดนะครับ นี่คือบรรยากาศใน MTS ของเรา ใครที่ชอบหรือสนใจเนี่ยก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไม้นี้เนี่ยมันมีเนื้อหายังไงบ้างนะครับ เนาะ เหมือนเดิมแม็กขอเริ่มเป็นการดูแท่งเทียนของวันก่อนหน้า แล้วเดี๋ยวเราไล่กันไปเป็น step เลยนะครับ สิ่งที่แม็กชอบที่สุดคือการทำ top down analysis แม็กบอกแล้วนะว่าถ้าเราไม่ดู high time frame มันก็เท่ากับเราปิดตาเทรดถูกไหมครับ ทีนี้เรามาดูกัน ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ fair value gap daily เนอะนะครับ เพราะฉะนั้นแม็กขอให้มันว่ามันเป็น fair value gap daily ที่เป็นตัวรองราคาณตอนนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันไปเป็น step ครับ fair value gap day 1 แม็กชอบเขียนอย่างนี้นะครับ ใครที่ label ตามแม็กนะ fair value gap day 1 high เพราะตรงนี้เป็นจุด high ของ fair value gap อันนี้เนาะ fair value gap day 1 low นะครับ แล้วก็สาเหตุที่แม็ก label ราคาแบบนี้เนี่ย แม็กพูดเลยว่าเพราะไมเคิลนะครับ ไมเคิลเองเนี่ยเขาก็ชอบ label ราคาเป็นแนวนอนนะครับ แล้วเขาจะมีสมุดจดของเขานะครับ ใครที่เรียนจากเขาจริงๆ จะรู้ว่าตัวเขาจะไม่ได้ label กราฟเละเทะเท่าไหร่นะครับ เขาจะ label เป็นแนวนอนแล้วก็เป็นเลเวลเพราะเขาบอกว่าเขาจำได้นะครับ แต่ทีเนี้ยเราเองอาจจะยังไม่ได้แม่นเท่าเขา หรือเราอาจจะมีความจำไม่ได้ลึกขนาดนั้น เราก็ติดลงมาในกราฟเป็นแถวอย่างนี้แหละครับเนาะ มันจะทำให้เวลาที่เราลงไปดูใน low time frame อะ เรายังจำได้ว่าตอนนี้อะไรที่คุมราคาอยู่นะครับ เริ่มจาก daily เลยครับ จะเห็นว่า fair value gap อันนี้รับราคาไว้ได้ แล้วของวันอังคารเนี่ยมีการตีกลับแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าถัดไปของ Mac ทุกคนคิดว่าเป็นอะไรครับ มันก็ต้องเป็นอันนี้สิถูกไหมครับ เป็น daily fair value gap ที่เป็นขาลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยแม็กจะบอกว่ามันเป็น buy side ที่แม็กเล็งอยู่นะ แล้วก็เป็น final target เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันมีความอันตรายที่ราคาจะร่วงลงไปถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่ Daily ให้ แม็ค นะครับ ทีนี้เรามาดู 4 ชั่วโมงกันนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นของวันอังคาร ซึ่งเรากำลังจะพูดกันถึงของวันพุธนะครับ แม็กจะขอแปะไว้ก่อนเลยนะครับว่า มันจะต้องเป็นช่วงนี้เนาะเราก็จะเล่นกราฟกันไปนะครับ ปัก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  ทีนี้สังเกตไหมครับว่ามีอะไรบ้าง ถ้าทุกคนดูไวๆเนี่ยนะครับ ปกติแม็กจะบอกให้ทุกคนลงไปดูLiquidity pool นะครับใน low time frame แต่อันเนี้ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนตาแตกเลยนะครับว่า high time frame เรายังเห็นเลยนะครับว่าตรงเนี้ยมันมีการหยุดราคาที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับ ตรงนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้แม็กตัดสินใจว่าวันนี้แม็กจะเทรดขึ้นก่อนลงนะครับ ทีนี้แล้ว fair value gap อันไหนที่ก่อนจะเข้าตลาดเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่ามันมี reaction ที่รับราคาไว้ได้ครับ อันนี้อันเดียวโดดๆถูกไหมครับ 4 ชั่วโมง fair value gap อันนี้นะครับ รับราคาไว้ได้แท่งเทียนเนี่ยมีการดึงกลับอย่างรุนแรงนะครับ ตรงนี้แหละเป็นจุดที่เราจะเริ่มมาพิจารณากันนะครับ ทีนี้ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ย ราคาเองก็มีการสร้าง sell side liquidity ไว้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้แม็กยังไม่กังวลเนื่องจากตรงนี้ครับ 4 ชั่วโมงอันนี้คุมราคาไว้อยู่นะครับ อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่เราจะเทรดเนี่ยหา high time frame เชื่อมโยงจาก high time frame ลงมาสู่ low time frame ให้ได้ ถ้าเราทำแบบนี้ไม่ได้แล้วเราไปนั่งจ้องใน 5 นาที 1 นาที แม็กบอกเลยนะว่า เราก็ไม่ต่างจากการ เรียนรู้เอาท่าเทรดมาแปะนะครับ แล้วก็คิดว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เราคิด ซึ่งไมเคิลพูดเสมอว่าทุกๆท่าเทรดของเขาจำเป็นต้องมี narrative จาก high time frame เสมอ หรือก็คือมี daily bias ชัดเจนนั่นแหละ ไม่งั้นเราก็ไม่ต่างจากการ gamble นั่นแหละนะครับเนาะทีนี้เรามาดูกัน 4 ชั่วโมงคุมราคาใช่ไหมครับ มาดู 1 ชั่วโมง ทีนี้มักจะเคาะให้มันใกล้เวลาขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็น 9 เนาะ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ ราคาเนี่ยอยู่ในไหนนะครับ เราก็จะบอกว่าโอเค ราคามีการ generate buy side นะครับ มีการปรับตัวลงมาเนาะ แล้วตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ใน fair value gap 1 ชั่วโมงอันเล็กๆ อันนี้ด้วยนะครับ แม็กก็จะตีไว้ก่อนนะครับว่าโอเค อันนี้ดูเหมือนจะรับราคาไว้ได้นะครับ 1 ชั่วโมงบอกแม็กเท่านี้นะครับ แล้วก็บอก order flow ด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย order flow เนี่ย ถ้าให้แม็กดูไวๆเลยนะครับ สมมุติว่าเราดู break trend ตรงนี้ชัดๆเลยนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น market structure shift ของ high time frame นะครับ หรือก็คือ 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ว่าตอนนี้ order flow ของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะนะครับ มีขึ้นปุ๊บมีลงนะครับ แล้วตอนนี้ก็ขยายตัวขึ้น ทุกคนคิดว่าเขาจะทำยังไงครับ เขาก็ต้องปรับตัวลงมาเพื่อลงถูกไหมครับ เอ้ยเพื่อขึ้นสิเพื่อขึ้นนะครับ ปรับตัวลงมาเพื่อขึ้นนะครับ ต่อมาเรามาดู 30 นาทีกันนะครับปั๊บ ทีนี้ทุกคนจะเห็นชัดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่แม็กบอกลูกศิษย์นะครับ ก็คือ M30 inefficiency อันเนี้ยใครที่ยังไม่รู้จัก inefficiency นะครับ ไปดูในเพจได้เลยนะ เดี๋ยวแม็กจะทำสารบัญให้ดีกว่า แม็กว่ามันเริ่มเยอะแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวทำสารบัญให้นะว่า inefficiency หรือว่าบทเรียนต่างๆ ที่แม็กแชร์ลงในเพจเนี่ย มันอยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะครับ ทุกคนจะได้ไปอ่านได้ง่ายๆนะครับ แต่ตรงนี้เรียกว่า M30 inefficiency นะครับ จริงๆอ่ะมันก็ไม่ต่างจาก fair value gap อันนึงที่มันปิดไม่สนิทนั่นแหละนะครับ แต่ทีเนี้ยเราจะ pinpoint มันได้ยังไงว่า เฮ้ย มันคือตรงนี้นะ แม็กก็เลยมีการเอาคำศัพท์นี้มาใช้นะครับ เราจะเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยเป็น extreme ของ leg นี้นะครับ เป็นจุดที่ถ้าเกิดราคาอยากจะขึ้นต่อจาก leg เนี้ยนะครับ มันก็ควรจะมีการปรับตัวขึ้นจากตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแม็กได้แล้วครับว่านี่คือตัวคุมราคาของแม็กนะครับ ทีนี้เรา drop ไปดู low time frame กันเลยดีกว่าสำหรับ daily profile นะครับ สิ่งนี้มันเรียกว่า classic bearish นะครับ ซึ่งมันเกิดจากการที่แม็กเนี่ยเรียน ICT มาแล้วแม็กตกผลึกมาเองนะครับ จริงๆ มันเป็นลายเซ็นแม็กเลยแหละนะครับไอ้ daily profile เนี่ย นักเรียนที่อยู่ใน UTP ทุกคนจะได้เรียนนะครับ แล้วใน MTS เราก็ยังได้ใช้กันต่อ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยมีแต้มต่อมากเลยครับว่าการเห็นเอเชียกับลอนดอนเนี่ย เราจะมาตีความในนิวยอร์กได้ยังไงนะครับ อ่ะทีนี้ดูต่อนะครับ ทีนี้แม็กจะ drop ลงไปใน low time frame เลยครับ เพื่อดูรายละเอียดของราคานะครับ แม็กก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราดูทั้งหมดตรงเนี้ยนะครับ มันมีการเคลียร์ sell side liquidity ลงมาเรื่อยๆ ปรับตัวลงมาเรื่อยๆ เลยนะครับ จนกระทั่งเห็น high สำคัญเห็น low สำคัญอันนี้ไหมครับ ตรงนี้แหละครับก็เป็น liquidity pool ฝั่ง sell side liquidity ที่ถูกเคลียร์เช่นกันนะครับเนาะพอมันอยู่ในจุดที่มัน sensitive แม็กบอกนักเรียนทุกคนนะครับว่า ถ้าเกิดเราจะอ่าน price action เนี่ย เราต้องอ่านในจุดที่ราคา sensitive สังเกตไหมครับว่ากว่าเราจะได้กรอบนี้มานะครับ มันเกิดจากการดูรายละเอียด DOL จาก high time frame ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่เราจะแบบมานั่งตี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 ปุ๊บ แล้วเราก็มารอทีละจุดทีละจุด แต่มันควรจะเป็นสิ่งที่เราพยายามคาดการณ์ว่าราคาเนี่ยต้องกลับมา rebalance นะ แล้วก็มาเคลียร์ sell side เพื่อวิ่งกลับไป buy side นะครับ ทีนี้ทุกคนสังเกตไหมว่า ณตรงเนี้ยนะครับทั้งหมดเนี่ยไม่มีแล้วครับ sell side liquidity ที่มองว่ามีโอกาสที่จะลงมาเคลียร์เพื่อปรับตัวขึ้นไปนะครับทำให้ตรงเนี้ย met นะครับ met หรือว่าเข้ากับเงื่อนไขหรือ condition ของการทำอะไรครับ Fast entry นั่นเองนะครับ Fast entry เนี่ยสิ่งที่แม็กจะเสนอทุกคนคือในเมื่อเรารอให้ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นครบแล้วนะครับ เราสามารถเล่นตามโครงสร้างหลักได้เลยครับ ก็คือเมื่อราคาเนี่ยมีการ market structure shift ใน minor trend นะครับ ซึ่งแม็กขอพูดก่อนนะว่าทุกคนอาจจะดู minor trend ไม่เหมือนกับแม็กนะครับ อันนั้นแหละเป็นสาเหตุที่เราต้องมานั่งเรียน UTP เพื่อปรับมุมมองกันนะครับ คือการมองเทรนด์ต่างๆ เชื่อไหม แค่มองเทรนด์ยังไม่เหมือนกัน เราจะเทรดเหมือนกันได้ยังไงครับ อันนี้แม็กขอถามหน่อยนะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่แม็กต้องมานั่งปูพื้นตั้งแต่เริ่ม เพราะว่ามันมีความสำคัญมากๆนั่นเองนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยแม็กก็มีการเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น fast entry ของแม็กและเป็นไม้แรกนะครับ แล้วถามว่าเป้าอยู่ไหน เรามาดู buy side liquidity กันดีกว่า ทุกคนสังเกตนะครับ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรครับจำกันได้ไหม ใครที่เรียนไมเคิลมานะครับ เรียกว่า low resistance liquidity rate นั่นเองนะครับ หรือว่า LR นะครับ ปึ๊บ LR นะครับ แล้วตรงนี้ก็มีคล้ายๆเป็น equal high ถูกไหมครับ เนาะแล้วก็ไปประจวบเหมาะกับที่ London High นะครับ แม็กก็เลยบอกทุกคนว่าแม็กอยากเห็นจังเลยวันนี้ London High นะครับ เนาะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนิดหนึ่งนะครับปึ๊บ มันก็จะเป็นออเดอร์แรกของแม็กนะครับ แถวๆนี้แหละ ตรงนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับออเดอร์แรกของแม็กอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย fast entry เนี่ยแม็กก็เล่นไปนะครับ คำถามคือ เอ๊ะ fast entry เนี่ย มันดูจะเป็นการ วาง RR วาง SL ที่ค่อนข้างกว้างหรือเปล่า แม็กจะบอกว่าใช่นะครับ fast entry logic ของมันคือการที่เรายอมสละ RR บางส่วน เพื่อให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของ movement นั้น โดยที่เรามั่นใจแล้วว่าไม่มีอะไรที่เราทำได้อีกแล้วในขาของราคานี้นะครับ สังเกตว่าตอนเนี้ยที่แม็กเข้าเนี่ย แม็กสามารถรอให้มันต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยยังไงราคาก็จะไปอยู่ดี แล้วถ้าแม็กวัด RR ของแม็กแล้วเนี่ยว่ามันมากกว่า1ต่อ2หรือ1ต่อ3ด้วยซ้ำในที่นี้มันเป็น1ต่อ4นะครับ แม็กก็พร้อมที่จะเข้าออเดอร์เลยนั่นเองนะครับ เพราะว่ารันเวย์ของเราค่อนข้างเยอะถูกไหม ทีนี้เรามาดูกันต่อครับ ไม้นี้ก็ปล่อย run ไปเนาะ เรามาดูหน้างานกันดีกว่า สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ราคาปิดตัวยังไงนะครับ เรามาดู reaction จาก fair value gap นี้กัน ปั๊บ เราก็จะเห็นแล้วครับว่าเอ้ย มันมีการปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดราคาเนี่ยจะ continue เป็นขาขึ้น มันควรจะมีอะไรครับ มีการ break structure นั่นเองนะครับ เราก็รอดูเลยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเป็นยังไง ปรากฏว่าราคามีการปรับตัวลงนะครับ มีการ respect fair value gap อันนี้เป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่แม็กทำก็คือแม็กรอเลยครับ แม็กรอให้มัน break structure กลับเป็นขาขึ้นอีกนะครับ ใครที่เรียน UTP มามาดูคลิปเนี้ยแม็กคิดว่าทุกคนน่าจะเริ่มเห็นแล้ว เห็นภาพแล้วว่าการที่แม็กมานั่ง นั่ง นั่งตรวจจังเลยไอ้ minor trend เนี่ยทำไมมันถึงไม่ถูกสักทีนะครับ มันต้องถูกเพราะอย่างนี้แหละนะครับ มันจำเป็นต้องถูกนะครับ เพราะว่าการที่เรามองสวิงเหมือนกัน มองโครงสร้างเหมือนกัน เราจะได้ไม้คล้ายๆกันนี่แหละนะครับ ทีนี้ทุกคนเห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยเริ่มปรับตัวขึ้นหลังจากที่เข้าใช่ไหมครับ ทีนี้แม็กมี trick ตรงนี้แม็กบอกเลยนะว่าทุกคนต้องจดแล้วนะครับสำคัญแล้วนะ สังเกตนะครับว่าราคาเนี่ยพอมันวิ่งขึ้นมา ตรงนี้เห็น high นี่ไหมครับ นี่คือ key point นะครับ นี่คือ take away ที่ทุกคนต้องจดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น equal high ไหมนะครับ เป็น buy side liquidity ไหมนะครับ ราคาจงใจมาอยู่ตรงนี้นะครับ มีเหตุผล พอจงใจอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย แม็กก็เริ่มมองแล้วนะว่าถ้าราคาอยากจะ continue ต่อเนี่ย มันต้องมีการวิ่งเก็บ buy side แล้วก็มี volume ที่ค่อนข้างรวดเร็วในการวิ่งไปหา liquidity pool แม็กบอกหลายคลิปแล้วนะครับว่าลักษณะของการวิ่งของ NASDAQ เนี่ยเขาจะวิ่งแบบไปหา liquidity pool ด้วยความรวดเร็วนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน แม็กก็ดูอยู่ครับ ปั๊บ ทีนี้ถึงตรงนี้ครับ แม็กเห็นอะไร ทุกคนเห็นอะไรนะครับ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรครับทุกคน LR ถูกไหมครับ Low Resistance Liquidity นะครับ ตรงนี้เราคาดการณ์ว่ามันจะต้องถูก raid หรือว่าถูกเคลียร์พร้อมกับการวิ่งขึ้นไปหา buy side liquidity นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่แม็กมองเลยว่าถ้ามันกลับขึ้นมา มันต้องไปแล้วนะ ถ้ามันไม่ไปเนี่ยจุดที่แม็กอยู่นะครับ มันไม่ได้เปรียบแล้วสินะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ แล้วก็อยากให้ทุกคนสังเกตตรงนี้ด้วยครับ นี่2 low นี้ก็มีความสำคัญทำไมมันถึงได้อยู่ใกล้กันจังนะครับ จริงๆ แม็กพอคาดการณ์ได้แล้วแหละว่าวันนี้มันน่าจะมีการดึงกลับแล้วนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นการอ่าน price action หน้างาน แม็กถึงได้เรียกว่ามันเป็น advanced order management นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกัน หลังจากที่มีการ raid liquidity ตรงนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ราคากลับตัว ราคาไม่สามารถไปต่อได้ ตรงนี้ขัดกับสิ่งที่แม็กเรียนรู้มาตลอด 3 ปีไหมครับ เนาะ กับสิ่งที่ไมเคิลเขาเสนอประจำเนี่ยนะครับ เนาะ ไปดูได้เลยนะ <laughs> ไปดูได้เลยนะครับนะ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้แม็กต้องมาดูแล้วนะว่า แล้วสิ่งที่จะทำให้ราคาลงได้เนี่ยจะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ก็คือการที่ราคาเนี่ยมา raid อะไรครับ สิ่งที่เรียกว่า relative equal low ตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น sell side ป้ายที่ 1 แล้วป้ายที่ 2 ล่ะ ถ้าตรงนี้ทะลุมาแม็กโดนแน่ถูกไหมครับแม็กไม่รอดแน่ๆนะครับ แม็กก็เลยมีการกันทุนแล้วนะครับ ตั้งแต่ราคาเนี่ยมัน LR ขึ้นไป raid ขึ้นไปได้เนี่ยแม็กก็กันทุนเรียบร้อยแล้วครับ เนาะแล้วแม็กก็โดน raid จริงๆนะครับ ทะลุลงมา มันก็เลยเป็นที่มาของ BE ไม้แรกนั่นเองนะครับ BE ป้ายนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่า เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าแล้วไม้ที่2เนี่ยมายังไงนะครับ แม็กก็จะบอกทุกคนว่าเวลาที่แม็กเล่นเนี่ยแม็กมีทั้งหมด 4 จอในการดู time frame นะครับ ซึ่ง <laughs> ทุกคนจะแบบอ่ะใช่ครับแม็กมี 4 จอนะครับ จอบนซ้ายนะครับ จะเป็นแม็กขอพูดก่อนแม็กใช้จอ 43 นิ้วในการทำงานเนาะแม็กชอบใช้จอเดียวนะครับ ทีนี้ซ้ายบนจะเป็น low time frame ที่เป็น 1 นาทีถึง 5 นาที ขวาบนนะครับ อ่ะดูกัน นะครับซ้ายบนนะครับจะเป็น 1 นาทีถึง 5 นาที ขวาบนจะเป็นพวก middle time frame ทั้งหลาย M5 ถึง M15 ตรงกลางตรงนี้จะเป็น30 นาทีกับ 1 ชั่วโมง แล้วแต่ว่าตอนนั้นเวลาอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ เช่น ถ้ามันกำลังจะครบครึ่งชั่วโมงก็ปรับไว้ที่ครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้ามันใกล้จะถึง 1 ชั่วโมงก็ปรับไว้ที่ 1 ชั่วโมง ส่วนขวาสุดเนี่ยจะเป็นอะไรครับ จะเป็น 4 ชั่วโมงกับ daily นะครับ เดี๋ยวแม็กให้ดู เดี๋ยวแม็กให้ดูนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นเครื่องคิดเลขกล่องเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น Meta Trader แหละนะครับ ทีนี้สิ่งที่แม็กเห็นใน M15 เนี่ยคือราคาให้ตายเถอะ มันถูกรับไว้ได้ใน time frame ไหนบ้างนะครับ สังเกตไหมว่า fair value gap M15 อันนี้รับราคาไว้ได้นะครับ มันมีการ respect ของ fair value gap อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยในการที่เราจะเทรดขึ้นหรือว่าเทรดตามหลักของ Michael เนี่ยนะครับ เราขอว่าอะไรครับ ราคาต้องมีการ imbalance เพื่อ rebalance เก็บ sell side liquidity เพื่อวิ่งไปสู่ buy side liquidity นะครับ ถ้าทุกคนจำแค่นี้ไว้ได้เนี่ย แม็กบอกเลยนะว่า หลาย ๆ โมเดลต่อจากนี้ที่ทุกคนจะได้เรียนไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ Unicorn Breaker Order Block อะไรในอะไรพวกนี้นะครับ Thank God It's Friday ต่าง ๆ แม็กอธิบายได้หมด เพราะแก่นแท้จริง ๆ ของมันเนี่ยมันมีแค่ประโยคนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าทุกคนเข้าใจแก่นแท้แล้ว พื้นฐานแน่นแล้วเนี่ยจะไปต่อเป็นโมเดลอะไรที่ทุกคนอยากจะเรียนเนี่ยนะครับ หรือแม้แต่ Market Maker Model นะครับที่มีความซับซ้อนเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ทีนี้มาดูกันต่อ M15 นี้รับราคาไว้ได้นะครับ แล้วเรา drop มาดูใน low time frame เราจะเห็นว่าเขามีการเคลียร์ sell side liquidity ไปนั่นเองนะครับ อันนี้แม็กลบได้แล้ว ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ ทีนี้พอมีการเคลียร์ sell side นะครับ มี fair value gap ที่รับราคาไว้ได้ แล้วมี price action ที่บ่งบอกถึงการ reversal นะครับ แม็กก็เข้าแล้วครับ โดยที่แม็กมองว่าถ้าราคาเนี่ยสามารถปิดเหนือแท่งเทียนนี้ได้ อันนี้เรียกว่า bullish reversal ถูกไหมครับ มีโอกาสเรียกว่ามีโอกาสที่จะเป็นแล้วกันนะครับ ซึ่งแม็กก็คาดการณ์ว่า M15 จะต้องช้อนราคากลับขึ้นไปหา buy side liquidity เห็นไหมครับว่ามันก็เป็น logic ที่ตายตัวนะ มันก็ยังเดิมๆอยู่ถูกไหมครับ ทีนี้อันนี้ก็คือเปิดทิ้งไว้อยู่นะ ส่วนอันนี้ BE ไปแล้วถูกไหมครับ เรามาดูกัน ทีนี้ไม้เนี่ยแม็กก็มองเหมือนเดิมแหละ แม็กก็คิดว่ามันน่าจะขึ้นไปถึงแถวนี้ได้นะครับอ๋อแล้วก็ไม้นี้แม็กเล่นแค่ 0.5%นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ sell side liquidity ที่สวยที่สุด แต่เนื่องจากมันมี high time frame รองรับ แม็กก็เลยกล้าที่จะเล่นมันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าแม็กเห็นอะไรต่อ ปั๊บ ทีนี้พอราคาปิดขึ้นมาเนี่ยแม็กวาง BE ได้เลยครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า CE หรือ consequence of encroachment นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มี logic ของการใช้งานอยู่นะครับ ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามัน 50%อะไรยังไงมันจะ respect ไหมนะครับ ตรงนี้เนี่ยแม็กมองว่ามันปิดช่องโหว่แล้วครับ ที่มันจะมีโอกาสลงมาได้เนาะแม็กก็เลย BE เลยครับต้องรู้ตัวนะครับว่าตรงไหน BE ได้ตรงไหน BE ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเราเข้าออเดอร์แถวนี้แล้วเรามา BE แถวนี้นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นการที่เราเหมือนกับหวังว่ามันจะเกิดแบบที่เราคิด ซึ่งไม่มีสถิติรองรับ ตรงเนี้ยแม็กรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดมันกลับลงมาต่ำกว่าจุดไหนได้เนี่ยแม็กมองว่ายังไงก็โดนนะครับ พอแม็ก BE ไว้ตรงนี้ เรามาดูต่อว่าราคาเป็นยังไงนะครับ มาดูทีละด่านเลย Fair Value Gap อันนี้นะครับ ก็มีการ reject ลงมา แล้วก็ลงมาเกี่ยวๆใกล้ๆ BE Max เหมือนกันนะ แต่แม็กก็ไม่ได้สนใจนะครับ แม็กก็ปล่อยตามแผน จนกระทั่งราคาเนี่ยปิดขึ้นมาได้ แม็กรู้ละ อันเนี้ยเราจะวิ่งมาถึงจุดนี้ครับ ซึ่งเป็นจุดที่อันตรายที่สุดละ ถ้าทุกคนมีสติดูณเวลานั้น สิ่งนี้เรียกว่าอะไรครับ <laughs> โมเดล 2022 ถูกไหมครับ มีการเคลียร์ buy side liquidity นะครับ สวยงามเชียวแหละนะครับ แล้วก็กลับมาถึง fair value gap นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมองผ่าน เราจะมองข้ามมันไม่ได้เลย เราต้องรู้ตัวตลอดว่า ณ ตอนนี้ราคาเขาอยากจะไปไหนทำอะไรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกัน price action ที่เกิดขึ้นครับ แท่งนี้แม็กยังไม่กลัวนะครับ ก็กังวลบ้างแล้วเรื่องมีการ reject แท่งนี้ทำให้แม็กสบายใจขึ้น ถึงแท่งนี้ลาก่อนนะครับ ลาก่อน <laughs> นะครับ มันชัดเจนแล้วว่าราคาเนี่ยมีการ respect fair value gap อันนี้นะครับเนาะแล้วก็ไล่แม็กออกไปจากตลาดด้วย bearish engulfing อันนี้นี่แหละนะครับ ทีเนี้ยแม็กเล่นมา 500 มันก็เลยได้ประมาณ 900 ถูกไหมครับ บวกกับอันนี้นะครับแม็กก็ปิดหมดทุก position ของแม็กตรงนี้นะครับ ก็เลยได้เป็น 2,000 บวกกับอีก 1%ก็เป็น 3%นั่นเอง เห็นไหมครับว่าเนี่ยคือการ manage order ระหว่างทางนะครับ นี่คือสิ่งที่ไมเคิลทำให้แม็กเห็นตลอดนะครับ ตัวไมเคิลอ่ะเขาก็มีเป้าที่เป็น final target นะครับ แล้วบ่อยครั้งเขาก็เล่นไปถึงนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยถ้ามันไม่ถึงเขาก็ไม่ได้ไปฝืนตลาดนะครับ เพราะว่าไม่มีใครเก่งกว่าตลาดนะครับ อย่าลืมนะ ไม่ว่าเราจะเรียนรู้มามากแค่ไหน ไม่ว่าเราจะมั่นใจแค่ไหน ถ้าตลาดเขาเฉลยมาแล้วว่าเขาไม่ได้คิดเหมือนเรา เราก็ต้องยอมตลาดนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปื๊ดน้ำตกมาสิครับ <laughs> น้ำตกมานะครับ น้ำตกมา ถามว่ามันกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับแม็กจะไปเสี่ยงกับมันไหมครับ ต่อให้นะแม็กบอกเลยนะว่า ต่อให้จากตรงเนี้ยมันขึ้นไปถึงตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นไปถึงเป้าใหญ่ของแม็กจริงๆ แม็กก็ไม่แคร์นะครับ พอแม็กมองว่าแม็กไม่จำเป็นต้องเอาสุขภาพจิตของแม็กมาเสียตรงนี้ถูกไหมครับ ข้อที่ 1 เลย แล้วก็เสียเวลาด้วยคือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 เลยคือ เราจะมาวัดดวงทำไม เราจะมาวัดดวงกับสิ่งที่เราไม่รู้ทำไมนะครับ ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน ตลาดเนี้ยนะครับ มันมีเลเวลที่เราสามารถอ่านได้ในระดับหนึ่ง แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่ราคาเขาเฉลยแล้วว่าเขาไม่ได้คิดแบบเรา เราก็ต้องยอมนะครับทุกคน ถ้าเรายังดึงดันทุกคนก็เห็นมาแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แม็กเห็นมามากพอแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยต่อมาเนี่ยราคาก็มีการเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไงนะครับ แล้ว SL ที่แม็กวางไว้ของไม้แรกเนี่ยโดนไหมนะครับ โดนสิครับ <laughs> แล้ววันถัดไปเนี่ยนะครับก็ยังวิ่งกลับไปที่เดิม ซึ่งก็เป็นที่มาของไม้วันพฤหัสนั่นเองนะครับเนาะเอ้ยไม้วันศุกร์เออไม้วันพฤหัสถูกแล้วนะครับพฤหัสกับศุกร์เนี่ยก็ยังนำชนะอยู่ดีนะครับ ทีนี้เนี่ยแม็กก็อยากจะฝากทุกคนนะครับเนาะว่าไอ้ตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นน่ะมันอาจจะดูยากมันอาจจะดูซับซ้อนบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็คือผลของการที่แม็กพยายามเรียนรู้ แล้วก็ตกผลึกมันมาจนเป็นระบบเดิมๆ ภาพเดิมๆ logic เดิมๆ ในการเข้าออเดอร์นะครับ ถ้าทุกคนอ่ะชอบสไตล์การเทรดของแม็กหรือว่าชอบการวิเคราะห์ หรือว่าการอธิบายของแม็กนะครับ ก็มาลุยกับแม็กได้ แม็กก็พร้อมจะปั้นทุกคนแล้วก็ลุยไปด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าเฮ้ยสไตล์เนี้ยไม่ชอบเว้ยหรือว่าแบบมองว่าเฮ้ยฉันทำได้ดีกว่านี้นะครับ ก็ลองไปลุยดูแม็กก็อยากแนะนำให้ทุกคนนะครับ ไปลุยกับ ICT เลยนะครับ ตัวไมเคิลเนี่ยคือเขาอาจจะมีน้ำเยอะก็จริง แต่ว่าเขาก็มีความละเอียดของเขานะครับ แม็กก็เห็นจุดแข็งของเขา แล้วแม็กพูดตรงๆว่าแม็กศรัทธาในตัวเขามากๆนะครับ แล้วแม็กก็ดูทุกคลิปของเขานั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครที่คิดว่าเฮ้ยไปตกผลึกตรงนี้เองเนี่ยนะครับ แล้วมันน่าจะดีกว่านะครับ ลองดูเลยแม็กเชื่อว่ามีคนเก่งกว่าแม็กแน่นอนนะครับ แล้วก็แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะ ตัวแม็กเองเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ 2 ปีกว่าเกือบ 3 ปี ในการที่จะมี critical thinking ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แม็กก็อยากจะขอให้ทุกคนสู้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ท้อถอยกับสิ่งที่เราพยายามเนี่ยยังไงเราก็ถึงฝั่งฝันแน่นอนนะครับ แม็กเป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้แม็กลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ